สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวสารและการลงทุนประจำวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เมื่อวานนี้ก็ต้องบอกว่าราคานะครับอาจจะวิ่งไม่ค่อยเยอะมากนะครับ เพราะว่าไม่ได้มีปัจจัยภายนอกอะไรเข้ามากระทบนะครับ แต่หลักๆแล้วเนี่ยเมื่อวานนี้ ยู เอส ดอลลาร์ถือว่าปรับตัวอ่อนค่าลงเล็กน้อยนะครับ ผมก็ไปดูสาเหตุมานะครับ เมื่อวานนี้ก็มีสาเหตุที่คิดว่าน่าจะส่งผลให้ ยู เอส ดอลลาร์อ่อนได้อย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือการที่ประธานธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าประธานเฟดเนี่ยสาขาคลีฟแลนด์นะครับออกมาให้การสนับสนุนว่าจริงๆแล้วเนี่ยเธอค่อนข้างที่จะเห็นด้วยกับการชะลอการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในรอบนี้นะครับ เนื่องจากตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐเองก็ถือว่าลดต่ำลงแล้วนะครับ ประกอบกับเศรษฐกิจกำลังฟื้นตัวนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรถ้าเฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพียงแค่ ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะซึ่งตลาดต้องบอกว่าคาดการณ์ไว้ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ ว่าจะปรับติดๆกันมานะครับ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ย ธีมของตลาดเริ่มเปลี่ยนไปแล้วนะครับ เมื่อวานนี้ก็เลยทำให้ ยู เอส ดอลลาร์ของเราปรับตัวอ่อนค่าลงได้นั่นเองนะครับ แต่ภาพรวมในสัปดาห์นี้นะ ผมยังมองว่ามันก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปได้อีกนะครับสำหรับ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ เพราะว่าถ้าเราดูทางเทคนิคเนี่ย อันนี้ผมตีไว้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะกลับขึ้นมา test ตัว trend line นะที่มันหลุดลงมานะครับ ซึ่งมีแนวต้านที่เป็น Fibonacci สามสิบแปดจุดสอง กับ ห้าสิบจุดศูนย์ รองรับอยู่นะครับ ก็อันนี้เป็นโซนที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่า ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยมันปรับตัวสูงขึ้นได้จริงๆนะครับ ตัวที่ได้รับผลกระทบเต็มๆเลยเนี่ยก็คาดว่าน่าจะเป็นราคาทองคำนะครับ เพราะว่าในภาพรวมในสัปดาห์นี้นะ ถ้าเราเทรดกันใน time frame เอช วัน นะครับ ก็ดูได้ว่ายังคงเป็น pattern Head and Shoulder นะครับ ซึ่งหลุดลงมาแล้วด้วย แล้วก็ยังไม่ถึงเป้าด้วยนะครับ เป้าหมายของราคาสำหรับ Head and Shoulder ในครั้งนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง นะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับสำหรับการหาจังหวะทำกำไรในฝั่งเซลล์สำหรับราคาทองคำนั่นเองนะครับ ทีนี้เราข้ามมาดูที่ตัวอื่นกันบ้างนะครับ เมื่อวานนี้นะครับราคาน้ำมันนะก็ได้ปรับตัวสูงขึ้นนะครับ ถ้าทางเทคนิคเนี่ยต้องบอกว่าราคาน้ำมันเนี่ยติดแนวรับที่ค่อนข้างแข็งแกร่งแล้วก็สำคัญเลยนะครับ อย่าง ดับเบิลยู ที ไอ เนี่ยแนวรับอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้าจุดสอง นะครับ อ่า ก็เป็นแนวรับที่ค่อนข้างแข็งนะครับ แต่ว่าในทางปัจจัยพื้นฐานนะครับ ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ มีการออกมาปฏิเสธนะครับ ปฏิเสธของทางกลุ่ม โอเปก นะ ซึ่งเป็นผู้ค้าน้ำมันรายใหญ่นะครับ ผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยออกมาบอกว่าไอ้ข่าวลือที่ว่า โอเปก จะปรับเพิ่มกำลังการผลิต ห้าแสน บาร์เรลต่อวันเนี่ย อันนี้ไม่เป็นความจริงนะครับ อ่า โอเปก ยังคงมีแนวทางที่จะคงกำลังการผลิตเท่าเดิม หรืออาจจะลดลงในอนาคตด้วยซ้ำนะครับ อันนี้ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ราคาน้ำมันปรับตัวสูงขึ้น แต่อย่างไรก็ตามครับ ใครที่เทรดราคาน้ำมันเนี่ยผมก็แนะนำให้ติดตามในเรื่องของนโยบายหลักๆของจีนนะครับ เกี่ยวกับการเปิดประเทศนะ ก็รวมถึง ความแข็งอ่อนนะครับของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐด้วยที่จะส่งผลต่อราคาน้ำมันได้นั่นเองนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ผ่านแนวรับนะครับแล้วก็ปรับตัวสูงขึ้นมานะในสัปดาห์นี้อาจจะมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อได้นะครับแต่คาดว่าไม่เยอะมากนะครับที่อยู่ในกรอบเพราะว่าน่าจะไม่ได้มีปัจจัยอะไรเข้ามาที่จะทำให้มีผลมากมายนักนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูข่าวในตารางกันบ้างนะครับข่าวในตารางที่น่าสนใจนะครับ เมื่อเช้านี้นะครับเวลาประมาณ แปดนาฬิกานะก็มีการ ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของทาง อาร์ บี เอ็น แซด หรือว่าธนาคารกลางนิวซีแลนด์นั่นเองนะครับครั้งก่อนเนี่ยอยู่ที่ สามจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับครั้งนี้ถือว่าปรับค่อนข้างเยอะเลยนะครับนะ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ คล้ายๆกับเฟดเลยนะครับก็ปรับขึ้นมาอยู่ที่ สี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง การที่ อาร์ บี เอ็น แซด ได้ตัดสินใจปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแบบนี้นะครับเพราะว่าก็ต้องการที่จะทำให้ตัวเลขเงินเฟ้อนะครับปรับตัวลดลงมาเร็วที่สุดตามเป้าหมายนั่นเองนะครับเพราะว่าหลายๆประเทศเนี่ยนิวซีแลนด์ก็รวมอยู่ในนั้นด้วยนะครับกับตัวเลขเงินเฟ้อที่ยังคงอยู่ในระดับสูงนะครับก็ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาทางเศรษฐกิจด้วยนโยบายการเงินของธนาคารกลางนั่นเองทีนี้นะครับพอประกาศออกมาแล้วเนี่ยนะครับอันนี้ผมขออนุญาตเอาเป็นตัว เอ็น แซด ดี ยู เอส ดี นะครับจะเห็นว่า สกุลเงินนิวซีแลนด์เนี่ยปรับตัวสูงค่า นะครับแข็งค่าขึ้นตั้งแต่เช้าเลยนะครับเนื่องจากการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามให้เราดูไว้นะครับมันเป็นการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยตามคาดการณ์นะครับตรงนี้เนี่ยณจุดนี้นะครับตลาดอาจจะรับรู้ข่าวแล้วก็เล่นไปแล้วนะครับประกอบกับยังคงมีแนวต้านสำคัญอยู่บริเวณนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครจะกะจะถือในระยะยาวเนี่ยอาจจะต้องตรวจสอบในสกุลเงินที่ครอสกันอยู่อีกทีหนึ่งนะครับว่ามีปัจจัยไหนมากระทบหรือเปล่าอย่างเช่นถ้าเป็น ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ยู เอส ดอลลาร์อาจจะกลับมาแข็งค่าเพราะฉะนั้นแล้ว เอ็น แซด ดี ยู เอส ดี เนี่ยอาจจะ มีโอกาสในการปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างยากนะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวเราดูกันอีกทีนั่นเองนะครับส่วนข่าวอื่นๆในวันนี้นะครับที่น่าสนใจก็จะมีการประกาศตัวเลข PMI นะครับของเยอรมนีของสหภาพยุโรปนะครับแล้วก็ของสหราชอาณาจักรต้องบอกว่า คาดการออกมาเรียกว่าค่อนข้างแย่ทั้งหมดเลยนะครับทั้งสามประเทศเลยนะเพราะว่า เศรษฐกิจเองก็ยังคงไม่ฟื้นนะครับประกอบกับตัวเลขเงินเฟ้อก็ยังคงอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงอยู่นะครับสำหรับทั้งสามประเทศเพราะฉะนั้นการฟื้นตัวเศรษฐกิจเนี่ยทางเศรษฐกิจเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ยากนะครับซึ่งถ้าออกมาแย่แย่ตามที่คาดการณ์จริงๆนะครับอาจจะทำให้สกุลเงินยูโรและก็สกุลเงินปอนด์ปรับตัวอ่อนค่าลงได้นะครับก็ให้ติดตามด้วยนะครับส่วนช่วงค่ำนะครับจะมีการประกาศตัวเลขของทางสหรัฐนะครับก็ให้ติดตามรายงานจำนวนใบอนุญาตการก่อสร้างนะครับแล้วก็ยอดคำสั่งซื้อสินค้าคงทนนะครับแล้วก็ภาคตลาดแรงงานด้วยนะสำหรับจำนวนคนที่ขอยื่นรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกนะครับครั้งที่แล้วออกมา ในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับแต่ว่าครั้งนี้คาดการณ์ว่าออกมาแย่ลงนะครับแต่อย่าเพิ่งเชื่อคาดการณ์มากนะครับนะก็ให้ดูหน้างานดูตลาดจริงๆก่อนว่ามีโอกาสหรือว่ามีแนวโน้มที่จะส่งผลได้ประมาณไหนนะครับซึ่งถ้าออกมาแข็งแกร่งเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ข้อมูลอะไรก็ตามนะครับ ตรงนี้อาจจะทำให้สกุลเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยปรับตัวแข็งค่าขึ้นได้นะครับ แล้วก็รวมถึงยอดขายบ้านใหม่ด้วยนะ ส่วนใครที่เทรดน้ำมันอยู่นะครับ ก็ให้ติดตามสินค้าคงคลังน้ำมันดิบด้วยนะครับ ก็จะประกาศเวลาสี่ทุ่มครึ่งต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยประกาศค่อนข้างเยอะสำหรับตัวเลขสหรัฐนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นวันหยุดของทาง ธนาคารกลางสหรัฐนั่นเองนะครับ เนื่องจากเป็นวัน Thanksgiving Day ตรงนี้นะครับผม โอเค แล้วก็ตีสองวันนี้นะครับตีสองอ่ะตีสองก็จะมีรายงานการประชุมของคณะกรรมการการเงิน เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้ามันไม่มีนโยบายอะไรที่ ผิดแปลกไปจากเดิมนะครับ หรือว่าไม่ได้มีแนวโน้มที่ชี้ชัดเจนว่าจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ตรงนี้อาจจะไม่ได้ส่งผลอะไรกับราคามากมายนักนะครับ แต่ถ้ามีแนวโน้มมาบอกว่าเฟดยังไงก็จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับ ยิ่งโดยเฉพาะถ้าตัวเลขออกมาแข็งแกร่งแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้สกุลเงินดอลลาร์ปรับตัวแข็งค่าขึ้นได้นั่นเอง ก็ให้ระมัดระวังด้วยนะครับ เวลาตีสองอาจจะเป็นช่วงที่เราพักผ่อนกันแล้วนั่นเองนะครับ โอเคครับ วันนี้ผมขอฝากข่าวสารที่น่าสนใจไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันใหม่ ขอให้ทุกคนโชคดีมีกำไร ขอบคุณครับ